สำหรับ Hot Story คลิปนี้ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปอัปเดตถึงราคา IPO และกำหนดวัน First Day Trade ของบริษัท Enforce SECURE จำกัดมหาชน บริษัทตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์โซลูชันด้านการรักษาความปลอดภัยทางเทคโนโลยีไซเบอร์ สัญชาติไทยรายเดียวในประเทศไทย หุ้นตัวนี้นั้นจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง มาติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
ราคาที่ได้ผลจาก Book Building นะครับล่าสุดก็คือ 16 บาทต่อหุ้นครับ เราเองคงไม่ได้เป็นคนบอกกันนะครับแต่ว่านักลงทุนสถาบันแล้วก็นิติบุคคลเนี่ยเป็นคนให้ราคาตัวนี้มานะครับจากการ Book Build ทั้งหมดก็ได้ผลมาเราให้ range 15-16 บาทนะครับผลการ Book Build ก็อยู่ที่ upper range 16 บาทครับ SECURE คงต้องเริ่มตั้งแต่อุตสาหกรรมที่เขาอยู่นะครับคือเขาอยู่ในอุตสาหกรรมที่ relate กับไซเบอร์จริงๆนะครับซึ่งมันกำลังก้าวสู่วงจรการเติบโตครั้งใหญ่เลยนะครับถ้าหากว่ามันลิงก์เข้าไปสู่ Internet of Things เนี่ยในยุค 5G หรือ 6G เนี่ยการเติบโตของตัวธุรกิจที่ลิงก์กับไซเบอร์เนี่ยจะสูงมากนะครับคงไม่มีธุรกิจไหนที่ไม่ลิงก์กับโลกไซเบอร์แล้วล่ะหลังจากนั้นนะครับแต่แน่นอนการรักษาความปลอดภัยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งตัว SECURE เนี่ยก็มีความชำนาญสูงรวมถึงเขาก็เริ่มมีการทำ IP เป็นของตัวเองนะครับ จริงๆแล้วมีหลายบริษัทนะครับที่ทำพวก IT Distribution อยู่นะครับจริงๆแล้วก็คงเราคง mention ตรงนี้ได้ไม่ครบเราก็มีความแตกต่างจากเขาแหละครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการ distribute ในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์นะครับจะมีซอฟต์แวร์บ้างแต่ก็ไม่มีบริษัทไหนที่ทำ Cyber Security โดยตรงนะครับ ซึ่งบริษัท Enforce Secure เนี่ยก็ทำมามากกว่า 15 ปีนะครับทำเรื่องนี้อย่างเดียวเลยเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญตัวจริงซึ่ง คนไทยไม่ค่อยมีนะครับคู่แข่งเป็น ต่างประเทศทั้งหมดนะครับ
อันดับแรกนะครับการที่เราเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI เนี่ยนะครับเพื่อที่จะสร้างนะครับศูนย์ให้บริการทางด้านเทคนิคนะครับอันนี้คืออันแรกเลยนะครับ อันที่สองนะครับ เรานะครับจะเข้าไปทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็พัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน Cyber Security เพื่อมาต่อยอดกับ พันธมิตรของเราที่เป็น vendor ระดับโลกมากมายเหล่านั้นนะครับ ส่วนที่3นะครับเราก็จะไปลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ธุรกิจที่มี DNA คล้ายๆกับ Enforce Secure ของเรานะครับส่วนที่4นะครับเราก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนFirst Day Trade ของเรานะฮะตรงกับวันพฤหัสนะฮะที่1กรกฎาคม 2564 นะครับ ครับผมก็ Enforce นะครับตั้งแต่เราสตาร์ทอัพมานะครับบริษัทเราไม่เคยเปลี่ยนทิศทางเลยนะครับเราโฟกัสทางด้าน Cyber Security นะครับ ถ้าลองคิดดูนะครับ Cyber Security นะฮะ15 ปีที่แล้วนะครับหลายๆคนยังไม่รู้จักกันเลยนะครับจนปัจจุบันนี้นะครับ มีอัตราการเติบโตที่สูงมากๆเลยเมื่อเทียบกับธุรกิจทางด้านสายไอทีอื่นๆนะครับ แน่นอนนะครับบริษัทเราโฟกัสนะครับทีมงานเรามีผู้เชี่ยวชาญในการที่เข้าไปช่วยเหลือลูกค้าของเราเนี่ยน่าจะอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับผมว่า 2-3 ปัจจัยเนี่ยนะครับจะทำให้บริษัทของเราเนี่ยครับหลังจากการระดมทุนนี้นะครับ จะสามารถนะฮะที่จะเติบโตนะฮะก้าวหน้าขึ้นแล้วก็อย่างยั่งยืนขึ้นในอนาคตนะครับ